เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อกันครับคันนี้เป็น HONDA JAZZ นะครับ JAZZ GD ปี 04 ครับรถสวยๆเลยบอดี้ดีสีสันสวยเดิมๆสะอาดทั้งภายในภายนอกครับเบาะพับได้ครับเบาะหลังพับเรียบพับนอนได้ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับปี 2004 ในราคาเพียง 69,000 บาทนั่นเองราคาหลักหมื่นราคามอไซค์ครับขับเที่ยวขับเดินทางสบายๆรถสวยๆครับราคาถูกๆถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย เกียร์ออโต้ครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำภาษี 67 รถพร้อมใช้ได้เลยครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์เล่มเอกสารชุดโอนครบพิกัดดูรถอยู่อยุธยานะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เกียร์ออโต้ครับมีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ เบาะสะอาดครับไม่ขาดหน้าเดิมหลังเดิมครับบอดี้ดีห้องเครื่องเดิมๆ 69,000 บาทครับคุ้มๆขับเที่ยวสบายๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ